Big Destination ร่วมกับ Elite Holiday จะขอพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับสถานที่ท่องเที่ยวแสนโรแมนติกจากประเทศเยอรมนีครับ
เรายืนอยู่ใจกลางจัตุรัสชื่อว่า
โรเมอร์คุณผู้ชมฮะโรเมอร์
โรมา
แม่น้ำนี้ก็ไม่ได้เล็กนะฮะกว้างพอสมควรเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นเส้นเลือดใหญ่ของ FRANKFURT คุณผู้ชมครับ
และที่นี่จะน่าสนใจขนาดไหนตามไปชมพร้อมๆกันเลยครับ ประตูแห่งยุโรป FRANKFURT ประเทศเยอรมนี FRANKFURT หนึ่งในเมืองสำคัญของเยอรมนีที่ก่อตั้งขึ้นในช่วงปีค.ศ. 794 โดยมีขนาดพื้นที่รวมมากถึง 248 ตารางกิโลเมตร เมืองแห่งนี้มีประชากรอาศัยอยู่มากกว่า 760,000 คน มีชื่อเสียงในด้านการเป็นศูนย์กลางการเงินของเยอรมนีและยุโรป และในด้านการท่องเที่ยว เมืองแห่งนี้ก็ยังมีชื่อเสียงในด้านความคลาสสิก ซึ่งได้ดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาในเมืองได้มากกว่า 7 ล้านคนต่อปี ซึ่งคิดเป็นรายได้ถึงประมาณ 5,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวครับ
เรายืนอยู่ใจกลางจัตุรัสชื่อว่า
โรเมอร์คุณผู้ชมฮะโรเมอร์รอบๆนี้จะมีสิ่งสำคัญของเมืองหมดเลยต้องเรียนคุณผู้ชมอย่างนี้ว่า
โรมา
FRANKFURT เป็นแมนฮัตตันของเยอรมันเหมือนกัน
อ๋อใช่เลยเหมือนกัน
นี่คือศูนย์กลางของความเจริญ
ธุรกิจด้วยมั้ย
ทุกเรื่องเลยนะฮะทุกเรื่องทุกราวเนี่ย
ทุกเรื่องการท่องเที่ยวโอเคไปเดินเที่ยวกันต่อดีกว่า
ครับเดี๋ยวไปเดินเที่ยวครับคุณผู้ชมเชิญฮะทางนี้ฮะเชิญฮะ
สำหรับสถานที่แรกที่น่าสนใจในบริเวณจัตุรัสแห่งนี้ ก็คืออาคารว่าการเมืองเก่าของ FRANKFURT ที่ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี ซึ่งในปัจจุบันอาคารแห่งนี้ถูกใช้ในการเป็นสถานที่พำนักของแขกคนสำคัญทางการทูตนั่นเองครับ
ด้านหลังเราคือศาลาว่าการเมืองเก่านะฮะของเมือง FRANKFURT คุณผู้ชมปัจจุบันนี้ไปว่ากันที่อื่นแล้ว
ย้ายไป
<laughs> ย้ายแล้วฮะตอนนี้ไว้สำหรับรับแขกบ้านแขกเมืองเป็นที่รับรองนะครับใช้ประทำพิธีสำคัญ
เพราะ ครับเพราะถ้าไม่ย้ายก็คงทำงานไม่ได้มีแต่คนเดินมาเที่ยวกันขโมงโฉงเฉง
เพราะว่า ชงเชงชงเชง
เรามาส่งเสียงดังมาถ่ายรูปเขาเขาก็ไม่เป็นอันที่จะทำงานเขาเลยย้ายให้เป็นแบบธุรกิจไปเลยรอบนี้ไปเลยไป
ครับ ถนนแถวนี้เป็นถนนอย่างที่คุณนิรุตเล่านะฮะเป็นถนนการค้าทั้งหมดเลยทุกวันนี้ก็ยังเป็นการค้าอยู่ฮะอาจจะเปลี่ยนแปลงไปบ้างปกติทั้งอาคารเนี่ยเป็นสมาคมค้าขายทุกวันนี้ก็เปลี่ยนไปแล้วด้านล่างกลายเป็นร้านขายของที่ระลึก นะฮะดูแลนักท่องเที่ยวอย่างเราไปแล้วด้านบนอาจจะเป็นโรงแรมนะฮะหรือว่าเป็นภัตตาคารลักษณะนี้ทั้งหมดนะฮะ ตลอดสองข้างทางเลย
สำหรับใครที่ชื่นชอบการช้อปปิ้งภายในบริเวณจัตุรัสแห่งนี้ก็มีร้านค้าเปิดให้บริการอยู่หลายจุดมีสินค้าให้เลือกตั้งแต่สินค้าแฮนด์เมดงานศิลปะหรือจะเป็นไอศกรีมเย็นๆที่ช่วยลดอาการเหนื่อยล้าหลังการเดินช้อปปิ้งก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีเช่นกันครับ
ได้แล้ว
โอ้ขอบคุณพี่เอ๋มากเลย
ได้แล้ว
โอ้เอาใจซะอย่างนี้ครับแล้วท่านผู้ชมจะ ทิ้งเราไปได้ยังไง อย่าทิ้งกันมาด้วยกัน
คุณผู้ชมดูดิชอบมากเลยกับไอศครีมอย่างคุณนิรุตเนี่ยฮะชอบทานจริงๆเลย นั่นไง เราเนี่ยทานไม่ถึง
นี่มะนาวเลย มะนาวเลย มะนาวใส่นมตลกมาก
อร่อยอ่ะมีมิ้นท์ด้วยอันนี้อร่อยฮะ ถ้าเดินมาเดินเที่ยวตรงนี้อย่าลืมร้านนี้ครับบอกเลยใช้ได้
ไปดีกว่าไปดูเรือดูแม่น้ำ
ไปดูเรือรู้ฮะ
นอกจากที่เราเดินออกมาจากบริเวณจัตุรัสแล้วอีกหนึ่งสถานที่ที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวก็คือสะพานเก่าที่ผ่านเรื่องราวทางประวัติศาสตร์อย่างมากมายอย่างสะพานไอเซเนอร์สเต็กนั่นเอง
นี่คือแม่น้ำ ไม่
ไม่ นะฮะ เฮ้ยลืมซื้อมา
โอ้โห
ถ้าไปเกาหลีจะมีพวงกุญแจเจ้ากุญแจเนี่ยแม่กุญแจเล็กๆน่ารักน่ารักที่นี่แบบ บึกบึนมากอ่ะอันโอ้โหนี่ล็อกรั้วบ้านสบาย แม่น้ำนี่ก็ไม่ได้ เล็กนะฮะกว้างพอสมควรเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นเส้นเลือดใหญ่ของ FRANKFURT คุณผู้ชมครับนี่คือประวัติศาสตร์ของการสร้างเมืองการวิ่งหนีตามกวางที่วิ่งข้ามแม่น้ำมาประมาณนั้นแต่อีกหนึ่งสถานที่ที่อยากให้คุณนิรุตไปดูไปชมฮะก็คือโบสถ์สวยๆรอบๆสแควร์ตรงนั้นแหละฮะเดี๋ยวเราพาไปเดินดูฮะว่าสวยขนาดไหน
ก็ได้ คือ ไม่ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนต้องมีศาสนาเข้ามาบวกด้วยเพื่อความศรัทธา
ครับ ครับ ครับ
ไปครับ
เชิญครับ
และอีกหนึ่งสถานที่ที่ควรแวะมาให้ได้นั่นก็คือมหาวิหาร FRANKFURT นั่นเองซึ่งภายในนั้นต้องบอกเลยว่าตกแต่งได้อย่างสวยงามเป็นอย่างมากครับใครที่ชื่นชอบสถาปัตยกรรมเก่าแล้วก็ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยทีเดียว
คุณผู้ชมสวยมากด้านในฮะแล้วก็ไม่ว่าไปที่ไหนก็อย่าเพิ่งรำคาญเจ้านั่งร้านพวกนี้เนื่องจากว่าที่นี่เขาค่อนข้างจะดูแลอย่างดีนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวก็ซ่อมเดี๋ยวก็ทาอยู่ตลอดเวลานะมีโอกาสมาที่นี่มาเดินดูงานเขาหน่อยนะครับดูว่าเมืองที่มีอายุเกือบจะ 2,000 ปีนี่มีเรื่องราวเป็นยังไงมาบ้างหินที่นี่สีไม่เหมือนกับโคโลนนะอันนี้สี
ออกแดงทาสีด้วยเป็นหินทรายสีแดง
ใช่ไหม ของโคโลนสี
สีขาว
และตอนนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับบรรยากาศของเมือง FRANKFURT ในยามค่ำคืนกันต่อครับซึ่งเราก็ได้มีโอกาสนั่งรถประจำทางของที่นี่อีกด้วยและจุดหมายปลายทางของเราก็คือศูนย์กลางการเดินทางของเมือง FRANKFURT อย่างสถานีรถไฟ FRANKFURT นั่นเองครับ
นี่คือหัวลำโพงของ FRANKFURT นะฮะศูนย์รวมการคมนาคมเลยฮะมีทั้งใต้ดินบนดินรถไฟนะฮะอยู่ที่นี่หมดเลยแล้วก็รถรางบนแถวนี้ก็มีครบเลยรถแท็กซี่รถ
เรียกว่าจุดศูนย์กลางเลย อ่าฮะ มาเชื่อมกันแท็กซี่เต็มไปหมด
เต็มไปหมดเลยฮะข้างในมีห้างสรรพสินค้าได้ไหมเป็นร้านขายของดีกว่าเยอะไปหมดเลยเป็นห้างย่อมๆเต็มเลยฮะ
ได้ เหมือนก็ เหมือนกับห้างสรรพสินค้าแล้วก็แบ่งร้านขายหนังสือก็มีขายอาหารก็มีกาแฟก็มีเกือบทุกอย่างพักผ่อนได้
ครับ ครับตรงนี้เป็นศูนย์รวมเวลามาเที่ยว FRANKFURT นะฮะก็จำที่นี่ไว้เผื่อจะเป็น center หรือเป็นศูนย์กลางไปเที่ยวที่ไหนต่อนะฮะประมาณนี้วันนี้พาคุณผู้ชมเที่ยวตั้งแต่เช้าเลย